ไม่เป็น
ทำให้หน่อยทำให้ได้ละ
มือเปิดเนี่ยมือเปิดทำไม่เป็น
โอเคได้
เออทำไม่เป็นเลยโถได้ยาหมอนลำยาหมอนเป็นอะไรอ่ะ
อย่าร้อง
เปิดตีตรงไหนวะ
เงียบๆไว้งั้นแหละ หาที่ถ่าย
เพื่อถวายในหลวงของเรา ในยิ่งมหามงคลต่างๆอันนี้ไม่ยากเลย เพราะว่าในหลวงเรา ท่านได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเราได้เห็นอยู่แล้ว แล้วความดีที่ทำไป นะครับยังไงก็ตอบสนองอย่างแน่นอนมีแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่มงคล เพราะฉะนั้นปณิธานความดีก้อนตะลึงตามรอย เบื้องพระยุคลบาทของพ่อตะลึงพระเจ้าอยู่หัวเราก็สามารถที่จะน้อมนำมาหลากหลายเรื่องมาก
แอร์
เราทำได้ ที่
ว่า
เป็นมงคลแล้ว
เอาไปอีกสิสี่
ตามรอยพระองค์ท่าน ก็จะเป็นสิริมงคล
คน
เราจะได้
เอาไปอีกเยอะแยะอ่ะเขากินยังไม่หมดเช้าก็เหลือ
บ้าน ถวายพระพรพระองค์ท่าน ให้ทรงพระเจริญได้ด้วย
มาเองเนี่ย จะมาว่ามาโทษกันไม่ได้นะเขามาเขาเอง ใช้ทำไม
ทำบอลนะคะ ก็แค่เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็ขยำขยำอันนี้ไอแหบมันชอบเล่น
หนังอ่ะ
ไอแหบมันชอบเล่นใช่ไหมแหบ อ่ะ
เอา
นี่
ต้มเนี่ย
มาได้แล้ว เดี๋ยวมาดูภาพ
เนี่ยเอาไปอีกไอเนี่ยชะอมอ่ะ แยะน่ะเหลือแค่คนเดียว แบงค์ก็ไม่มากินหรอก เป็นเขากินอยู่เขาโอนทอดไข่ แต่มันไม่มา
แหบ
วันนี้ไม่มาเลย
นอนสบายใจหลังฉาก
ว่าอะไรอะ
สะสมนะฮะตั้งแต่ต้นปีเลย
ชวนมาข้างใน
นะครับ100,000เศษนะครับถ้าย้อนหลังไปเนี่ยนะครับ2556นี่
เขาเปิดไหว้พระ